สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ชาวธาตุไฟคลิปนี้สามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ วันที่แปะให้แล้วนะคะที่คอมเมนต์ข้างล่าง เราจะพูดเรื่องความรักการงานการเงินนะคะ ภาพรวมเป็นการดูแบบทั่วไป ไม่ใช่เป็นการอ่านเฉพาะเจาะจงนะคะ ของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ก็ถ้าได้ไพ่เสียก็ไม่ต้องซีเรียสคิดมากจนเกินไปดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ลองดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนเมษายนเรื่องความรักนะคะอึมครึมสำหรับคนโสดอาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากมาย แต่ว่า ไม่มีใครที่แบบคุณรู้สึกว่ามันใช่เลย ไม่มีใครที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะไว้ใจ อยากจะ เขาเรียกว่า settle down หรือว่า commit ยังไม่มีแบบใครที่ถูกอกถูกใจนั่นเองนะคะ เข้ามาผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแน่นอนว่าชาวราศีสิงห์มีคนคุยค่ะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าความรักครั้งเก่าหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่ามันอึนๆน่ะนะคะ วันนี้หยิบมาเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นหลายครั้งมาก เหมือนเดือนเมษาเป็นเดือนแห่งความแบบ เขาเรียกนะ เป็น เป็นเดือนแห่งความแบบความรักที่เป็นรักสามเศร้ารักซ้อนนะคะ เหมือนเรื่องราวมันดราม่านิดนึง ฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไงแล้วนะคะ เอ๊ะคิดว่าชาวราศีสิงห์มีใครบางคนในใจมีคนที่คุณผูกพันอยู่ Ten of Cups อาจจะเคยใช้ชีวิตครอบครัวกันมานะคะ เป็นคนรักเก่าแฟนเก่านะ ก็เลยทำให้คุณยังไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ส่วนคนที่มีความรักอยู่ตอนนี้ อาจจะอยู่กันแบบทนๆ บอกเลยนะว่าเหมือนอาจจะแบบอยู่กันด้วยความไม่ไว้วางใจอะนะคะ อาจจะอยู่กันแบบทำตัวปกติ pretending คือทำเป็นเหมือนเออปกตินะ แต่ข้างในใจอะมันไม่ปกติค่ะเครียดไหมเครียดนะ ก็ประคับประคองไปก่อนนะคะ อาจจะมีความแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากพูด ไม่ค่อยอยากคุย เงียบหายกันไป อยู่ห่างกันก็แบบ แทบจะบล็อกกันไปเลยนะ ใครบางคนเป็นแบบนั้นนะคะ มีใจแต่ว่าทิฐิหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้แบบคุยกันน้อยลงอ่ะ หรือถ้าไม่คุยเลยนะ ข้ามมาเรื่องการงานนะคะ ใครที่อยากดูความรักแบบเจาะลึกไปดูได้นะคะ ในคลิปดูดวงความรักเอ๊ะไว้ใน playlist นะคะ ครบ สิบสอง ราศีเลยนะ เรื่องการงานนะคะ การงานเนี่ย เอ่อ เดือนนี้มันเหนื่อยนิดนึง คือคุณได้ไพ่ Devil นะคะ แน่นอนแหละ งานที่คุณรู้สึกว่ามัน ถูกให้งานมาสักระยะแล้วหลายอาทิตย์หลายเดือนแล้วมันไม่เสร็จสักทีมันค้างค้างนะคะ มันเดือนเมษายนมันก็ยังแบบเหลื่อมๆอยู่อาจจะแบบ จะอาจจะจบตอนแบบปลายอาทิตย์สุดท้ายเลยนะคะ เอ๊ะว่ามันอาจจะพอคลี่คลายได้อุปสรรคหรือปัญหาที่มันมีอยู่อะนะคะ มันก็ยังช่วงในแบบครึ่งเดือนแรกอะมันจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ เอ่อ ให้ระวังในการพูดในการออกความเห็น เช่น อืม ระวังคนที่ทำงานด้วยหุ้นส่วนหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่จะเอาเราไปพูดในทางเสียหาย ความคิดเห็นแบบข้อคิดเห็นที่เราพูดไปแบบไม่คิดอะไรอะค่ะ เขาจะเอาคำพูดเราไปต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยนะ เรื่องการงานนะคะ มันก็จะเป็นแบบ คือไพ่ Devil อ่ะมันเป็นไพ่ซาตานนะ มันก็อ่านได้หลายอย่างคุณระวังอย่าไปทำธุรกิจเทาๆนะคะ อย่า มันก็จะเป็นเรื่องผิดศีลทั้งหลายแหละ รักโลภโกรธหลงนะคะ ก็หมายถึงว่าแบบพันธะผูกพันน่ะ งานนี้มันยังไม่จบกับคุณง่ายๆหรอก มีโซ่ตรวนอยู่เลยนะคะ หัวหน้าหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ผู้บังคับบัญชานะ เคี่ยวพอสมควรนะคะ ถึงแม้ว่าใบอื่นๆมันจะไม่ได้หนักหนามาก แต่พอไพ่ Devil กับห้าดาบขึ้นมา เอ๊ะว่ามันก็ เหนื่อยนะ ทำใจก่อนนะคะ แต่ว่าวีคสุดท้ายมันอาจจะพอ หายอกหายใจได้บ้างนะ ใครที่อยากเปลี่ยนงานยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ยังมี Devil อยู่ ยังมี Devil อยู่เลยเนาะ ยังผูกไว้อยู่เลยนะคะ อาจจะมีแบบงานที่คุณต้องรับผิดชอบ แล้วก็ contract อะไรบางอย่างนะคะ คุณต้องทำให้เสร็จสะสางให้ได้นะ ซึ่งก็เอาใจช่วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน เรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ย เอ่อ Nine of Swords Eight of Cups King of Swords นะคะ การเงินตึงเครียดมากของชาวราศีสิงห์ อาจจะต้อง มีเกณฑ์จับจ่ายใช้สอยหรือการเงินนะคะ ที่เราจะต้องจ่ายไปแล้ว มันจ่ายแบบเสียไม่ได้อะ คือสุดท้ายแล้วมันก็เป็นรายจ่ายที่จำเป็นจะต้องจ่ายนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นก้อนสุดท้ายแล้วแหละ Eight of Cups นะคะ การได้ไพ่เอ่อแปดถ้วยนะคะ มันเหมือนกับ ในแง่ของความสัมพันธ์มันคือการเลิกลา การออกจากอะไรบางอย่างนะ เอ๊ะหมายถึงว่ามันอาจจะการที่คุณยอมจ่ายอะไรเพื่อให้มันจบๆไปอะ คล้ายๆแบบนั้นนะ เช่นแบบเป็นการเงินที่คุณอาจจะต้องจ่ายให้ใครบางคนเคลียร์หนี้ก็ให้มันจบไป หรือว่า คุณจ่ายเงินอะไรบางอย่าง เขาเรียกว่าคืนเงินก็ได้นะคะ ที่คุณยืมมากับใครบางคนเพื่อให้หนี้มันจบ ให้เลิกแล้วต่อกันให้จบๆกันไป เพื่อให้ไม่มีเยื่อใยความสัมพันธ์ต่อกันนะคะ อะไรประมาณนี้นะ ไพ่ The Star นะคะ อาจจะเป็นการจ่ายเงิน การใช้เงินเกี่ยวกับการ เอ่อ ความสวยความงามก็ได้นะ ไพ่ The Star บางครั้งหมายถึงความสวยความงามการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูแลตัวเองนะคะ ไพ่ The Star เป็นไพ่ดีค่ะ แต่ว่า ไพ่ข้างเคียงเหมือนแบบเป็นเงินที่คุณไม่อยากจ่ายอะ เออ เลยคิดว่าอันนี้เป็นอันดับสองแล้วกัน ถ้าจะให้ตีความนะคะ ก็ ถ้าใครที่คิดว่าจ่ายเงินก้อนนี้ไปแล้วมัน เอ่อ หนี้จบหรือว่าเคลียร์ปัญหาเรื่องเงินจบอะค่ะ หลังจากนี้เอ๊ว่ามันน่าจะดีขึ้น เดี๋ยวเอ๊ดูให้นะคะ เพิ่มเติมอีกสามใบ สิ่งที่ไพ่อยากบอก Knight of Pentacles Queen of Wands Death มีไพ่ Death เกี่ยวกับการต่างประเทศ คนต่างชาติ เอ่อ อะไรที่ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการต่างชาติ แพทย์ทหาร แพทย์ เอ่อ พยาบาลทหารตำรวจนะคะ สโคปอาชีพอะไรประมาณนี้นะ หรือว่าการจบสิ้นอะไรบางอย่างนะ เอ่อ เอ๊ว่าถือว่ามันเป็นไพ่ที่ดีอะ บางอย่างมันจะกำลังจะจบนะคะ แล้วก็คุณก็จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะ เอ่อ อีกสองใบ Knight of Pentacles กับ Queen of Wands นะคะ เอ๊ก็คิดว่ามันเป็นไพ่ที่ดีแหละ นะ เอ๊ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน แต่มันอาจจะเป็นปลายๆเดือนเมษายนก็คือหลังสงกรานต์นั่นเองนะคะ ใครที่ เอ่ มีปัญหานะคะ เอ้ก็เอาใจช่วยนะ การอ่านนะคะไพ่ในคลิปดวงรายเดือนนะคะก็จะเน้นเรื่องการงานกับเงินเป็นพิเศษ ความรักอาจจะน้อยหน่อยเนาะ ก็ไปดูได้นะคะ ต่อในคลิปดูดูดวงความรักนั่นเองค่ะ ก็ขอให้ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ